ข้าซื่อลู่เสิง นั่น มันแตกต่างจากคนอื่น ชาติที่แล้วประสบอุบัติเหตุรถยนต์เสียชีวิต ทำไมฉันถึงได้โชคร้ายแบบนี้นะ หลังจากเกิดมาใหม่ที่โลกนี้ พ่อแม่ก็ตาย มันเป็นดาวแห่งหายนะ ตั้งแต่เกิดมาก็มีเรื่องเลวร้ายเกิดไม่หยุดหย่อน แม้แต่ทำให้สหายร่วมสำนักประสบเคราะห์ร้าย รีบหนีไป จะเป็นอัจฉริยะของสำนัก พวกเราต้องปกป้องเจ้าไว้ให้ได้ ตอนนี้ ในที่สุดก็มาถึงตาข้าแล้ว แจ้งเตือนจากระบบ คุณได้กระตุ้นคำสาปมรณะขั้นสูงสุด ตำหนักลอยฟ้า ฟืนที่หลักของสำนัก สำนักว่านเถียน ฟู่ ในที่สุดก็กลับมาถึงสักที ออกไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์คราวนี้ เกือบเอาตัวเองไม่รอด ใช่แล้ว ขอบคุณศิษย์พี่ลู่มากๆเลย ศิษย์พี่ลู่ นี่คือฟางฉิวป้านะครับ อายุสิบเจ็ดปี เขตแดนการบ่มเพาะปาน ขั้นที่เจ็ดแล้ว ศิษย์น้องฟาง เจ้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ลู่เสิง อายุสิบแปดปี เขตแดนการบ่มเพาะขั้นที่เจ็ด ข้าคิดถึงท่าน ศิษย์น้องฟาง อาจารย์ข้าอยู่ที่ไหนงั้นหรอ เจ้าสำนักรอท่านอยู่ตำหนักเทียนหวาน ขอบคุณ อาจารย์ข้าก็อยู่ด้วย ข้ามีนามว่าลู่เสิง เป็นผู้ข้ามมิติที่โชคร้าย หลังจากตาย ข้าข้ามมิติมายังทวีปลอยฟ้า กลายเป็นหนึ่งในคนที่ต่ำต้อยณสถานที่แห่งนี้ ตอนอายุสิบสองปี ข้ากลายเป็นเด็กกำพร้า แต่ในปีนั้น ข้าได้รับความชอบจากเจ้าสำนักวานเถียน และได้รับเป็นศิษย์ และได้เข้ามาอยู่ที่นี่ ฝึกฝนเพื่อบำเพ็ญเพียร ข้าต้องกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งสามารถพิชิตชะตาชีวิตของตัวเอง และปกป้องคนที่อยู่ข้างกาย คำนับเจ้าสำนัก คำนับผู้อาวุโสทุกท่าน ลู่เสิง ครั้งนี้จะพาทีมไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ทำได้ดีมาก โจหลินย่าง เจ้าสำนักวันเถียน เขตแดนขั้นที่เก้า ขอบพระคุณอาจารย์ที่ชี้แนะ ระหว่างเก็บเกี่ยวประสบการณ์ใต้ทะลวงฟานสู่ขั้นที่เจ็ดแล้ว
อายุสิบแปดปี เขตแดนบ่มเพาะปานขั้นที่เจ็ดงั้นเหรอ
สามารถเรียกได้ว่าเจ้าคืออัจฉริยะรุ่นเยาว์ของทวีปลอยฟ้า แต่ว่ายังมีช่องว่างระหว่างชิวเอ๋อ ไม่ต้องพูดถึงสิงหยงเลย หมู่ทงคุย ผู้อาวุโสสำนักหวานเทียน เขตแดนภาษากายาขั้นที่สาม นางชื่อว่าเฉียวสิงหยงเป็นอัจฉริยะอันดับหนึ่งของสำนัก แล้วก็ยังเป็นคู่แข่งของข้าด้วย เฉียวสิงหยงอายุสิบเก้าปี เขตแดนมุมเพาะปลานขั้นที่เก้า เยี่ยมมาก ร่างกายและพรสวรรค์ของลู่เสิงเป็นสิ่งที่พิเศษมาก เจ้าอย่าทำให้อาจารย์ต้องผิดหวังเป็นอันขาด ครับท่านอาจารย์ แม้ข้าจะไม่รู้ว่าตัวเองมีความพิเศษอยู่ตรงไหน ตอนนี้ลู่เสิงกลับมาอย่างปลอดภัยแล้ว ข้าจะได้ไปจัดการธุระของข้าเสียที หรือว่า อาจารย์ หรือว่าท่าน ข้าจะพาเขตแดน อาทวีปลอยฟ้า เมื่อผู้บำเพ็ญตบะไปถึงเขตแดนมหายานขั้นสูงสุด จะเรียกท่านสวรรค์ลงมา หลังจากพาท่านสวรรค์สำเร็จจึงจะกลายเป็นเซียนได้ แต่ว่า มีคำกล่าวว่ามีการเปลี่ยนแปลงวิถีสวรรค์ในทวีปลอยฟ้า สามพัน ปีมาแล้วไม่เคยมีท่านสวรรค์ลงมา และก็ไม่รู้ด้วยว่าอาจารย์มีโอกาสสำเร็จกี่ชวน แต่ไม่ต้องกังวลไป ข้ามีความมั่นใจว่าจะสำเร็จ พวกเจ้ารู้หรือไม่ว่าวิชาบำเพ็ญตบะของข้าคือวิชาอะไร เคล็ดลับวิชาเซียนโบราณ ช่วงชิงสวรรค์ครอบคลุมสุริยะ มีเคล็ดลับวิชาช่วงชิงสวรรค์ครอบคลุมสุริยะอยู่ อาจารย์อาจจะสำเร็จจริงๆก็ได้ ข้าจะเป็นคนที่จะเป็นเซียนคนแรกในประวัติศาสตร์ สามพัน ปีของทวีปลอยฟ้า สำนักว่านเถียนและทวีปลอยฟ้าจะกลับสู่ยุครุ่งเรืองอีกครั้ง ลู่เสิง พรุ่งนี้มาพบข้า ป้ายสำนัก อาจารย์ต้องการส่งมอบมรดกให้ศิษย์พี่ลู่สินะ ขอรับท่านอาจารย์ เลิกประชุม ศิษย์พี่ลู่เคยได้ยินไหมว่าคนเราสามารถซื้อสวรรค์ด้วยตัวคนเดียวได้ ศิษย์พี่ได้ดีก็อย่าลืมชิวเอ๋อล่ะ ศิษย์พี่เชี่ยว ศิษย์น้องลู่ยินดีด้วยนะ ที่บรรลุขั้นที่เจ็ดแล้ว แต่แค่นี้มันยังไม่พอหรอกนะ เจ้ายังไม่คู่ควรตำแหน่ง และอาจจะมีภัยอันตรายรออยู่ ระวังตัวให้ดีล่ะ เขตแดนการบ่มเพาะปานเหมือนกันจะเก๊กท่าอะไรนักหนา ศิษย์พี่ไม่ต้องไปสนใจนางหรอกนะ เซี่ยวชิงหยงพูดได้ถูกต้อง เขตแดนการบ่มเพาะปานขั้นที่เจ็ดข้ายังต้องเดินบนเส้นทางนี้อีกยาวไกล การบำเพ็ญตบะไม่ใช่เรื่องง่าย การบำเพ็ญตบะแบ่งเป็นหกเขตแดนใหญ่ และยังมีเขตแดนย่อยอยู่อีก ทุกๆการทะลวงเขตแดนต้องใช้ความพยายาม และมีเวลานาน และมีคนมากมายที่สูญหายไปกลางทาง แม้ว่าจะไม่รู้พรสวรรค์ของข้าคืออะไรกันแน่ แต่สามารถได้รับการยอมรับจากอาจารย์ ถือว่าเป็นโชคชะตาของข้า ข้าจะต้องทำให้สำเร็จ วันรุ่งขึ้น เพื่อที่อาจารย์จะสามารถพาด่านได้สำเร็จ เจ้าจะต้องยืนมองอาจารย์จากด้านข้าง เวลาช่างผ่านไปเร็วเหลือเกิน นี่เกี่ยวกับความลับของสำนักและความพิเศษของร่างกายเจ้า ขอรับท่านอาจารย์ สวรรค์และปัตตภี ปีศาจจากรากเงา ขอรับท่านสวรรค์ พิสูจน์ความแน่วแน่ของข้า ชามดินแดนคารพจักรพรรดิสวรรค์ นี่มันเคล็ดลับช่วงชิงสวรรค์ครอบคลุมสุริยะ ทว่าร่างกายรับพลังอันเปรียบล้น กดไม่รับรู้มองไม่เห็น อุ้ม อุ้มปัตตภีสุบเลี้ยงชีวิต ท่องบทสวรรค์ร่างเปล่งประกาย ปกปักสามดินแดนห้าจักรพรรดิจุติ พิธีบ่วงร่วงหมื่นวิธีอัศวินสวรรค์บัญชา จงลงมา ท่านอาจารย์ ท่านสวรรค์ลงมาหาข้าแล้ว เอ๊ะ ท่านอาจารย์ คงจะเข้าใจได้ยากสินะ ว่าทำไมข้าถึงไม่ยอมช่วยเจ้า ทำไมท่านสวรรค์ถึงลงมาหาเจ้า เป็นเพราะ คนที่เรียกท่านสวรรค์ลงมา ก็คือเจ้ายังไงล่ะ